วันนี้พี่ติ๋มก็มา Happy Birthday น้องแนนนะคะ กับเจสซี่ นี่ค่ะอันนี้เจสซี่ บ้านน้องแนนนะคะกันเล็กสวยมากเลย วันนี้มาแอบดูผักน้องแนน สวนผักนะคะ greenhouse มะเขือเทศ มะเขือเทศ
อืม
มะเขือเทศบ้านน้องแนนมะเขือเทศตำส้มตำด้วยนี่เนาะ มี greenhouse พี่เบน
อืม
greenhouse บ้านน้องแนนนะคะพริกอะไรเนี่ย พริกอะไรเนี่ยฮะพี่เบนรู้จักไหม
รู้เหรอไม่รู้หรอก
มีพริกน้องแนนนะคะ มีสีม่วง สีส้มด้วยนะคะ ต้นเดียวมีสองมีหลายสีอะพี่เบน
อืม
ว้าว มาแอบส่องสวนผักน้องแนนนะคะ พริกเขาต้นแค่นี้เองนะ ดอกเต็มเลยอะ ดอกเต็มเลย นี่ก็พริกไม่รู้พริกอะไรเขา พริกชี้ฟ้าเปล่านี่ มันชี้โด มะเขือเทศดกมากเลย
พริกหยวกข้างบน
ไหนพี่เบน
นะข้างบนเนี่ยนี่ข้างหลังข้างหลัง
มะเขือเทศตำส้มตำดกมากเลยเนี่ย
ก็มันแดดเนี่ย
เนาะ
ยังไงพริกหยวก
อ๋อ นี่พริกหยวกพริกหยวกไทยเนาะ นี่พริกหยวก นี่ไม่รู้พริกอะไรเขาตอน
พริกเม็กซิกันมั้ง
นั้น มันสีม่วงแล้วพอสุกแล้วมันสีแดงเนาะ
เนี่ย พริกเม็กซิกันมั้ง
มาแอบชม
ฮาลาพีโน่ maybe
สวนผักเขา อันนี้สลัดป่ะนี่
yeah บางทีฮาลาพีโน่มั้ง พริกเม็กซิกัน
โอ้ นี่ก็อีกต้นหนึ่งดกมากพริก ต้นนิดเดียวเนาะ พี่ติ๋มจะมาขโมยมะเขือเทศน้องแนนนะคะ
Red tomato.
วันนี้
Red tomato.
ไปตำส้มตำอะไร
Red tomato.
Red tomato โอเคอ่ะ
Red tomato.
ถือลูกถือ
Red tomato.
ยานี่ ตัดแล้วนะ สีแดง อ่ะ เจส
Well, there's another red tomatoes over there.
บอกเจสซี่ถือแน่ พี่ติ๋มก็เอา
Red tomato.
มะเขือเทศน้องแนนไปตำส้มตำกันนะคะวันนี้ แดงๆน่ากินมาก
อร่อยมากด้วย
เอาเยอะไหมน้องเจน
That big chili still there.
เอาหมดเลยค่ะ
เหรอ
จ้า
เอาที่มันสุกนะโอ้
จ้า ตรงนั้นนะคะพี่ติ๋ม
เนี่ยเหรอ
ข้างล่างก็มีนะคะสันข้างพี่ติ๋มน่ะ ตรงที่มีนั่นน่ะจ้าเด็ดนั่นน่ะ
โอ้เนี่ยเหรอ มันมีเพี้ยป่ะเนี่ย
Whoa.
น่าจะมีนิดนึงนะคะออร์แกนิกไงพี่ออร์แกนิก
เหรอ ออร์แกนิก
มา
หมดแล้วอันนี้
น้องแนนบอกให้ตัดพริกด้วยนะคะ
That big green.
พริก
มัน
โอเค
มาตัดก่อนเจ้าของอีกนะ พริกเอานี้นะ
พริกอันที่แดงๆจ้ะ
พี่ติ๋มยังไม่เคยกินนะคะพริกอะไรน้องเจน
น้องก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะคะ
เขาบอกว่าเผ็ดมากนะ
เหรออยากลองเนาะเผ็ดๆเนี่ย
นี่แหละเราจะลองกินดู ตอนเล็กๆมันสีม่วงเนาะค่ะ โอ้ยเขย่งแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> นี่นะคะ นี่นะคะ
Purple chili turned to red chili.
Red chili เสียง
เจสซี่ smile.
Hi.
Yeah. Say hi everyone.
Hi.
Good job.
Thank you พอแล้วค่ะ Thank you ผัก
แบ็คเมล
ว่าเหรอพี่ติ๋มถ่ายต้นพริกพริกต้นนิดเดียวนะคะ เป็นดอกนะ พันธุ์เดียวกับที่บ้านพี่ติ๋มเลยค่ะ
Spider.
ฮะ What happened?
ได้
Spider.
Spider.
Spider อ๋อ You scare?
You scared?
No?
No? Oh, good job. Oh, you're so cute. นี่เป็นยอดกระถิน
ในร อบปี2-3 ปีที่เราพี่ติ๋มจะได้กินยอดแรก
กระถิน กระถิน เราต้องกินก่อนเจ้าของบ้าน
ใช่ นี่เจ้าของบ้านให้เกียรติมากเลยนะ
ให้เจ้าของบ้านให้เกียรติพี่ติ๋มได้กินกระถินหนึ่งยอดนะคะ
ได้กินสามยอด
กี่ยอด
สามยอด
สามยอดนะคะ มีกระถินกินสามยอด
มาอยู่แคนาดา4 ปีได้กินสามยอดจ้ะ นี่ก็ถ่ายไงว่าเป็นต้น radish
Radish นะคะ นี่ radish ที่น้องแนนปลูกไว้นะคะ ก็มาขโมยผักบ้านเขาค่ะ
Those are radish.
ไปกินกับส้มตำนะคะ โอ้หนึ่งหัวนะคะ เขาให้เก็บหรือ เปล่า
I want to pick some
น้องแนนอนุญาตแล้วค่ะ
น้องแนนอนุญาตแล้วนะคะ
too.
จ้ะ ลองชิมเนาะ
อืม
Want to pick some too.
นี่ป้าติ๋ม เนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะถ่ายเจสซี่เจสซี่เป็นไง
หืม เจสซี่ก็อยาก
You take it and you show ป้าติ๋มโอเค
ว้าว ได้ใหญ่กว่าเขาเลยอ่ะ
ว้า
ว้า
ว
ว เจสซี่
โอเค
ว้าว
เจสซี่โชว์ โชว์ป้าติ๋ม
ว้าว good job ใหญ่ ใหญ่มากเลย big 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 โอเค thank you พอแล้วมั้งพอเอาแค่พอกินเนาะ
จ้ะ ลองชิม ไป
ไป
Oh, superhero.
เมนูโปรดเมนูโปรดของพวกเรานะคะ ส้มตำถาดใหญ่นะคะ น้องแนนจัดเผ็ดมากพริกเป็นกำๆเลย
Mommy.
Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Jessie. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Yay! Okay.
วันนี้พี่ติ๋มก็มาอยู่บ้านน้องแนนนะคะ
This way or that way?
น้องแนนจะพาไปดูเห็ดไม่รู้จะมีเห็ดหรือเปล่านะคะ
Which way are we going? This way or that way?
ฮะ ไปทางไหนอ๋อ โอเค มีไกด์นำเที่ยวเด็กน้อยนะคะ ไกด์นำเที่ยวป้าติ๋ม นี่ไกด์นำเที่ยวของป้าติ๋มค่ะ <laughs> น่ารักมากเลยค่ะนางเป็นเด็กดีดีเป็นเด็กดีมากเลยเจสซี่น่ารักค่ะ รู้จัก take care ป้าติ๋มนะคะ รู้จักมือป้าติ๋มด้วยนะ จับมือป้าติ๋มเดิน <laughs> Yummy.